นิดนึงไม่ได้ดั่งใจเขาอาจจะโพสต์อะไรตามอารมณ์ไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอะไรที่โพสต์ไปถ้าเฮียตี๋ยอมรับว่าเฮ้ยสิ่งที่โพสต์
อ่าจะมวยมันชกไม่ได้มาตรฐานน่ะ
ไม่
ไปอ่ะคือมันไม่ได้กล่าวหาหรืออะไรอ่ะก็
ไม่ได้
คือถาม
ขอโทษกันตรงนี้
เจตนาก็ได้
ว่า
นะครับ
เราเนี่ย ทำอ่ะเรายอมรับว่าเราทำจริงแต่เราทำอ่ะเราอยากพัฒนา
เออ อ่ามันไม่ได้
ใช่ไหมเราอยากพัฒนาใช่ไหมบางสิ่งบางอย่างเราทำเพื่ออะไรให้สังคมที่เรารักสังคมที่เราอยู่มันดีขึ้น
อ่า
เพราะว่าหนึ่งผมยืนพื้นมาตลอด
ดีตรงไหนวะพูดงี้ดิ
20 กว่าปีเนี่ยผมยืน
มึงทำดีตรงไหนวะพูดให้สังคมมันเสื่อมมันได้พูดอย่างมึงเนี่ย
เดี๋ยว
อ้าวแล้วถามว่า
ไอการโพสต์อะไรออกไปในนั้นอ่ะบางคนอ่านอ่ะ
มัน
เขา
ไม่เรา
อ่านแล้วมันตีความออกมาแล้วมันไม่ใช่เรื่องของพัฒนามัน
เจ้าของมวยเขาก็เสียก็เป็นถึงผอ.
จาน
กลายเป็นเรื่องกล่าวหา
โรงเรียน ผมเป็นคนจัดก็เสีย
เราก็คนทำมวยเราก็ต้องรู้
ช่องเจ็ดเป็น ช่องเจ็ด
ใช่ไง
ใครมาด่ามวยเราเราก็ไม่ชอบ
เป็นเจ้าของสถานีก็เสีย
แล้ว
เนี่ย
มึงมาบอกพ
เฮียตีก็มีมวย
ูดทำให้ดีได้ไงวะ
เขาอาจจะผิดก็ได้แต่เราบางทีมันก็พูดไม่ได้
พอกล่าวหาไปปุ๊บอ่ะปรากฏว่ามวยต่อยช่องเจ็ดช่องเจ็ดเสียนะ
ช่องเจ็ดก็ซวยไปอีก
ใช่ไหมช่องเจ็ดก็ต้องวิ่งมาหาโปรโมเตอร์เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันก็เสียอีก ก็มาลงผมอีกอ่ะ
นะ
ยังดีผมไม่ฟ้องอ่ะผมฟ้องผมไม่มียกเลิกอ่ะ
เด็กพวกกันไป ส่งมาให้ดู
ถ้าเป็นได้ก็
ผมถ้ามีเรื่องกับใครผมก็ไม่มีเรื่องแต่ถ้ามีเรื่องแล้วก็จะมาคุยกัน
ถ้าเป็นได้ในวงการมวยอยากจะให้รักกันก็ ขอโทษอาจารย์ตรงนี้เลยอาจารย์จะได้จบ
ดีดี
ไม่ผมไม่มีปัญหาตรงนั้นไงแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเราไม่มีปัญหาอะไร
ต้องกล่าวคำขอโทษ
รู้
แต่ให้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำ
จะเปลี่ยนไปทุก
มัน
ใช่ปะล่ะ
วินาทีแล้ว
ใช่ปะคนเราเนี่ยอะไรก็แล้วแต่
ใช่ บางทีอะไรเราก็ไม่
เอาอย่างนี้เฮียตี๋ผมขอนะ
ครับ
คือถ้าขอโทษอาจารย์ได้อาจารย์จบเลย
อ่า
อาจารย์ไปถอนที่ฟ้องไว้ซะนะ
ครับ
อ่า
ครับเราจะได้ทำงานร่วมกันต่อไป
ไม่ได้ยังไงต้องขอโทษช่องเจ็ด
โทษด้วย
ก็โทษไงตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนี่เฮียผม
ขอโทษออกสื่อตรงนี้
ต้องขอโทษช่องเจ็ดเมื่อกี้
ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็
ครับ
คุณเถียงเนี่ยจะเอาคนนู้นคนนี้มาคุณเถียง
ไม่ใช่ว่าผมเถียง
เดี๋ยวผมฟ้องเองไม่นานนะผมฟ้องเองใครอยากจะมีเรื่องกันนะ
ขอโทษผู้เกี่ยวข้องที่กล่าวหาไปแค่
ไอ้ห่า
ขอโทษทุกคน
นั้นอ่ะ
มึงยังไม่รับเลยจะให้
นะ
นะ
เรียกคนนู้นคนนี้มาไอ้ห่าถึงขอโทษอาจารย์ผมคิดว่าผมขอโทษเฮียนะ
ใช่
กูก็บอกมึงแล้วมีอะไรมึงมาคุยกับกูได้
ครับ
คนเรามันลูกผู้ชาย
ใช่ไหม จนเรื่องถึงผู้ใหญ่โทรมาเฮ้ยไม่ได้นะ ใครโดนอ่ะ ผมโดน จัดดีก็แค่นั้นอ่ะจัดไม่ดีก็ด่า
นะผมว่านะมันไม่ได้เรื่องยาก
ใช่ไหม
ลูกผู้ชาย
มีการจะไปขอโทษกันสองคนอีกอ่ะ ผมก็แปลกเว้ย ขอโทษสองคนอ่ะ
ขอโทษผู้เกี่ยวข้องไปที่เราโพสต์ไปไอ้นั้น
โอเคเยี่ยม กินแล้ว
ครับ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 
อ่ะก็ นะ
ทีเด็ด
ไปโพสต์ขอโทษด้วย
ก็
ในนั้นด้วยก็ได้
คือถ้าขอโทษเนี่ยคือขอโทษตรงนี้
แล้วก็โพสต์
ก็แล้วท่านก็ไปโพสต์ลง
เราทำอะไรบ้างอาจารย์พูดไป
ขอโทษ
ว่าตามที่ผมได้
ใช้ตัว
โพสต์เรื่อง
ใช้อารมณ์นิดหน่อยอะไรก็ว่าไป
เดชฤทธิ์
นะว่าผมอาจจะ
จบ
กับ
เครียด
รอ
ส.เพชรประภาเนี่ย
ผมอาจจะ ความหวังดีต่อสังคมมากเกินไป
ล้มมวย ปรากฏว่าผมได้สืบอะไรแล้วก็ว่าไป
เราไม่มีหลักฐานเนี่ยมันพูดยังไงมันไม่มีหลักฐาน
ได้
ไม่ดีใช่ไหมคนเราเนี่ย
ก็แค่นั้นแหละผม
ได้
ตำรวจไอ้นี่มันไปปล้นเขามา
ก็ไม่อยากได้อะไร
มีคนมาบอกแต่เขาไม่มีหลักฐานว่าเขาปล้น
นะครับผม
เราไปจับเขาได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมตำรวจใช่ไหมเฮ้ยคนนั้นมึงไปปล้นเขามามึงมีหลักฐานไปจับเขาหรือเปล่า
แล้วมัน
เพียงแต่เขาบอกมาเงี้ยมันจะเชื่อได้
เดี๋ยวนี้โพสต์อะไรทางคอมพิวเตอร์
แล้วคอมพิวเตอร์มันรุนแรงอ่ะ
มันแรง
ไอ้ส่วนนี้
ดูหมิ่นทาง
ไอ้พวกเราต้องยอมรับอะมันไม่มีอะไรก็จริงอะทุกอย่างมันไม่มีอะไรแต่จากความรู้สึกของเราว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมถ้าตีพูดจะมีความเป็นไปได้เนี่ยผม
เออ
ตัดเลย ผมเป็นคนไม่ใครจะมาบังคับอะไรผมไม่ได้หรอกอาจารย์นี่ผมก็ไม่ได้รู้จักมาก่อนนะ ที่ถ้ามันมีเปอร์เซ็นต์จริงเนี่ยผมก็ไปทะเลาะกันเองไปเคลียร์กันเอง นี่เราไม่เห็นด้วยหนึ่งเราไม่เห็นด้วยสอง อาจารย์เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาอะไรเขา ใช่ไหมมันควรจะหาทางออกให้มันสวยงามให้มันสงบ
ไม่มีปัญหา
ไม่ใช่มาบอกเฮ้ยใครนัดไม่รู้ มาถามผมอาจารย์อยู่ไหนผมจะไม่รู้ได้ไงอาจารย์คนไหน
ผมยังบอกไว้ความจริงๆใจผมนะ ผมว่าอาจารย์จะต้องเรียกเงินด้วย เรียกร้องเงินด้วย
มันยังไงถึงศาลแล้วยังไงก็ได้ตังค์
แต่นี้ผมบอกว่าอาจารย์นี่เขาก็แฟร์นะไม่เอา
แฟร์
ตัวไม่อะไรเนี่ย
ผมยอมรับว่าเขาแฟร์
เฮ้ยทีนี้เขาก็ไม่ได้เจตนาอะไร
เขายังแสดงสปิริตว่าโอเค
ก็ผมว่าขอโทษกันไปก็จบมาผมเป็นเรื่องขอโทษอ่ะ
ใช่ไหม คุณไม่เจตนาแล้วแต่เวลานั่นแล้วมันผ่าน
มันไม่ได้เสียตังค์
ผมไม่ใช่คนพาลอยู่แล้วเฮีย
ก็ผ่านไม่ผ่านก็คิดเอาเองกันแล้วกันมวยยิ่งไปหา
ทำไมเฮียผม
กล่าวหาก็ล้มอ่ะ
ทำเพื่อส่วนรวมผมทำเพื่อส่วนรวมผมไม่ได้ทำแล้ว
โธ่ ส่วนล้มตรงไหนวะ
เอาหน่อย
ผมไม่ได้ทำเพื่อเงินเข้ากระเป๋าผมที่ไหนเลย
ผมถามว่าส่วนล้มตรงไหนเนี่ย
ถ้าเฮียตีไม่ได้ว่าเขาล้มเฮียตีก็ขอโทษเลยตรง
ส่วนล้มตรงไหนวะ
แต่ผมว่าผม
เนี้ย ขอโทษผู้เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งโปรโมเตอร์ทั้งผมทั้งอาจารย์โอเค
เดี๋ยวผม ครับครับ
ยกมือไหว้ขอโทษไปก่อน
เปล่า อันนี้ว่าไปเนี่ยเขาจะได้ถ่ายออกข่าวไปจะได้จบ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาเลย
พูดด้วยนะ
พูดด้วย
ไม่พูดผมไม่รับนะ
เดี๋ยว
เพราะไหนๆเรื่องมาขึ้นขนาดนี้
โอเค
ต้องให้เขาพูดนะอาจารย์
เดี๋ยว
ให้เขาทำยังไงบอกไปเลยไม่ต้องไปเกรงใจ
ก็เดี๋ยวผม
ก็โพสต์ขอโทษด้วย
ไม่ เดี๋ยวมวยจบเดี๋ยวผมโพสต์ลงขอโทษให้
พอ อ่า
นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำลงไปเนี่ย ก็ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ผมก็ขอโทษพี่หมู
อ่า
ขอโทษโปรโมเตอร์
อ่า
และขอโทษหัวหน้าคณะ
อ่า
นะครับถ้าผมผิดพลาดอะไรไป
เฮ้ย พูดงั้นไม่ได้หรอวะ
ให้ผมพูดยังไงอะเฮีย
ไม่ถ้าผมผิดพลาดอะไรไปก็แสดงว่ายังไม่รับผิดเลยให้
ที่ผมผิด ที่ผมผิดไปแล้ว
ผู้กองพูดผู้กองพูด
ที่ผมผิดไปแล้ว
เฮียเขียนสคริปต์ให้ผมดีกว่า
ผู้กองให้ผมเขียนไม่เป็น
ไม่ต้องไอ้
เฮียเขียนสคริปต์ให้ผมเลย
ที่ผมผิดไอ้ที่ผมผิดไปแล้ว
ให้ตำรวจเขาพูดดีกว่า
บอก
ไปพูดตำรวจฟ้องเลย
ไอ้ที่ผมผิดไปแล้วเนี่ยที่ผมผิดไปแล้วเนี่ยผมขอโทษ
ก็สิ่งที่พี่หมูที่ผมผิดไปแล้ว
อ่า
ผมขอโทษเพราะว่าผมไม่ไงผมก็ลูกน้องพี่หมู
อ่า อ่า
จะแบบมีอะไรผมก็เข้าหาพี่หมูอยู่แล้ว
เข้าหาใครก็ไม่ได้นั่นน่ะถ้าผิดอ่ะ
ไม่เพราะว่าผมยังไงผมรักในสิ่งที่มันโอเคอยู่
มันยังจะพูดเรื่อง
ขอบคุณครับ
เอาเรื่องที่ตนทำพอ
ขอโทษนะครับพี่หมู
อาจารย์อีกอาจารย์อีก
เฮียชุดขอโทษครับ
อาจารย์
อาจารย์ขอโทษครับ
ทำอะไรพูดไปดิมันต้องพูดให้เขารู้ด้วย
เอาก็เดี๋ยวหลังมวยจบเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงขอโทษให้ ครับผม
อาจารย์โอเคเปล่า
ผมว่าอาจารย์โอเคป่ะ
อาจารย์โอเคนะครับ
ถ่ายภาพนิ่ง
อาจารย์ยกมือขอโทษให้หน่อยยกมือ
ไม่เป็นไรยังไงก็ได้ผมไม่เป็นไร
โอเคเอาที่เอา